สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในแวดวงเศรษฐกิจไทยเลยค่ะ นั่นคือแนวคิดของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.ที่กำลังศึกษาเรื่องการเก็บภาษีจากการซื้อขายทองคำในประเทศค่ะ เรามีข้อมูลหลากหลายมุมมองเลยนะคะ ที่จะมาพิจารณากัน ทั้งเหตุผลเบื้องหลังแนวคิดนี้ของธปท.เอง เสียงคัดค้าน ความกังวลจากฝั่งผู้ประกอบการค้าทองคำ ตั้งแต่รายย่อยไปจนถึงสมาคมค้าทองคำเลย แล้วก็มีความเห็นเชิงวิชาการ แล้วก็บทเรียนจากต่างประเทศด้วยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ชัดเจนที่สุดว่าทำไมธปท.ถึงหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา แล้วใครจะได้รับผลกระทบ แล้วจะกระทบยังไงบ้าง แล้วก็สุดท้ายมีทางออกอื่นสำหรับความท้าทายทางเศรษฐกิจนี้ไหม เพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่ครบถ้วนมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เกี่ยวพันกับหลายมิติมาก ๆ ครับ ทั้งนโยบายการเงินโดยตรงเลย เสถียรภาพค่าเงินบาทที่ ก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน สถานการณ์แข่งขันของไทยในฐานะศูนย์กลางการค้าทองคำระดับภูมิภาค แล้วก็แน่นอนครับ ส่งผลกระทบต่อการลงทุนการออมของคนทั่วไปด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นจริงๆของแนวคิดนี้มันมาจากไหน ทำไมจู่ๆธปท.ถึงหันมาสนใจเรื่องการเก็บภาษีทองคำค่ะ
ครับ ต้องย้อนกลับไปที่ปัญหาหลักที่ธปท.พยายามจัดการมาตลอดหลายปีนะครับ ก็คือเรื่องค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ปัญหานี้ได้ยินบ่อยมาก
ใช่ครับ ซึ่งมันเกิดจากหลายปัจจัยประกอบกันนะ ทั้งการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดจำนวนมหาศาล เงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามาลงทุนในตลาดการเงินไทย แล้วก็ความเชื่อมั่นในเสถียรภาพเศรษฐกิจของเราเอง ปัจจัยพวกนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคการส่งออก แล้วก็การท่องเที่ยว ซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยเลยครับ
แล้วทองคำเข้ามาเกี่ยวอะไรกับเรื่องค่าเงินบาทแข็งได้ยังไงคะธปท.มองว่ามันเชื่อมโยงกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือมุมมองของธปท.นะครับ ปริมาณการซื้อขายทองคำในประเทศ โดยเฉพาะทองคำแท่งเนี่ย มูลค่ามันสูงมาก
อือฮึ
แล้วก็มักจะมีความเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กับความผันผวนของราคาทองในตลาดโลก พอราคาทองปรับตัวสูงขึ้น นักลงทุนไทยโดยเฉพาะรายใหญ่ๆนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเทขายทองออกมาเพื่อทำกำไร และก็แลกกลับมาเป็นเงินบาท
อ๋อค่ะ
การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศจำนวนมากเพื่อซื้อเงินบาทกลับเข้ามาในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยแหละครับที่ธปท.มองว่ามันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สร้างแรงกดดันเพิ่มเติมให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นไปอีก นอกเหนือจากปัจจัยพื้นฐานอื่นๆที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าเป็นการไหลเข้าของเงินทุนอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการทำกำไรในทองคำนี่เอง
ประมาณนั้นครับ ดังนั้นแนวคิดเรื่องการเก็บภาษีจากการซื้อขายทองคำเนี่ยก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาในฐานะเครื่องมือเชิงนโยบายอย่างหนึ่งที่อาจจะ ช่วยชะลอธุรกรรมขนาดใหญ่เหล่านี้ลงได้บ้าง ลดความผันผวนที่เกิดจากการเก็งกำไรระยะสั้น และก็บรรเทาแรงกดดันต่อค่าเงินบาท ไม่ให้แข็งค่าเร็วหรือมากเกินไป จนส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจโดยรวมครับ
แต่ว่าธปท.ก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้ยังเป็นแค่แนวคิดใช่ไหมคะ อยู่ในขั้นตอนการศึกษายังไม่มีข้อสรุปอะไร
ถูกต้องครับ ทางธปท.ย้ำชัดเจนว่ายังอยู่ในช่วงศึกษาความเป็นไปได้ ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมาก ๆ ทั้งรูปแบบอัตราภาษี กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ที่สำคัญ ผลกระทบในวงกว้าง ทั้งต่อตลาดทองคำตลาดการเงินโดยรวม แล้วก็ภาระที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปครับ ยังไม่มีการตัดสินใจใด ๆ ทั้งสิ้นครับผม
ทีนี้พอมีข่าวเรื่องแนวคิดนี้ออกมา แน่นอนว่าฝั่งผู้ประกอบการค้าทองคำทั้งรายใหญ่รายย่อย สมาคมค้าทองคำก็ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านอย่างชัดเจนเลย มีเหตุผลอะไรบ้างคะที่เขากังวลกันเป็นพิเศษ
ครับมีความกังวลหลักๆ อยู่สัก 3-4 ประเด็นได้ครับ ประเด็นแรกที่ดูเหมือนจะสำคัญที่สุดสำหรับภาพรวมอุตสาหกรรมเลยนะ คือกลัวว่าจะกระทบต่อสถานะเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำในภูมิภาคของไทย
สถานะศูนย์กลางนี่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สำคัญมากครับ ทางสมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาระบุว่าตลาดทองคำไทยถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน จุดแข็งของเราคือ มีสภาพคล่องสูง มีปริมาณการซื้อขายหมุนเวียนจำนวนมาก
อืม
การมีภาษีเข้ามาเป็นต้นทุนเพิ่มเนี่ยอาจทำให้นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ รู้สึกว่าการซื้อขายในไทยไม่น่าสนใจเท่าเดิมแล้ว แล้วก็หันไปซื้อขายในตลาดอื่นที่ไม่มีภาระภาษีตรงนี้แทน เช่น สิงคโปร์หรือฮ่องกง ซึ่งอาจทำให้ไทยสูญเสียความได้เปรียบนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
เหมือนกับว่าถ้าต้นทุนสูงขึ้น เงินทุนก็พร้อมจะไหลไปที่อื่นที่ต้นทุนต่ำกว่า ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความกังวลข้อแรก ข้อที่ 2 ที่กระทบโดยตรงกับคนทั่วไปเลย ก็คือผลกระทบต่อผู้บริโภคและนักลงทุนรายย่อย
ค่ะ อันนี้ใกล้ตัวเลย
ใช่ครับ ผู้ประกอบการโดยเฉพาะร้านทองรายย่อยเนี่ยอาจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากผลักภาระภาษีที่เพิ่มขึ้นนี้ไปให้ลูกค้าทำให้ราคาทองคำทั้งทองคำแท่งทองรูปพรรณปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งก็จะกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชนที่นิยมซื้อทองคำเพื่อการออม หรือเป็นหลักประกันความมั่นคงในระยะยาวครับ
แล้วประเด็นที่ 3 ล่ะคะ
ประเด็นที่ 3 เป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กันครับ คือความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดตลาดใต้ดินหรือการซื้อขายนอกระบบมากขึ้น
อ๋อ
พอการทำธุรกรรมในระบบมันมีต้นทุนสูงขึ้นจากภาษี ก็อาจเป็นแรงจูงใจให้ผู้ซื้อผู้ขายบางส่วน หันไปหาวิธีซื้อขายนอกระบบที่ไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งมันควบคุมได้ยากกว่าเดิม แล้วสุดท้ายรัฐก็จะสูญเสียรายได้จากภาษีส่วนนี้ไปอยู่ดี แถมยังอาจเกิดปัญหาอื่นๆ ตามมาได้อีกครับ
ฟังดูแล้วผลกระทบที่ผู้ประกอบการกังวลนี่ก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องในวงการค้าทองอย่างเดียว แต่เชื่อมโยงไปถึงภาพรวมเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นด้วย
ใช่ครับ ประเด็นเหล่านี้มันชวนให้คิดว่า ผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องการจัดการค่าเงิน การสูญเสียสถานะศูนย์กลาง อาจกระทบความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจโดยรวม ส่วนการผลักภาระให้ผู้บริโภค ก็อาจกระทบกำลังซื้อ การออมของครัวเรือน ซึ่งอาจส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้เหมือนกันครับ
ถ้าอย่างนั้นลองมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนะคะ ในเชิงมหภาค ผลกระทบที่คาดการณ์กันมีอะไรบ้างคะ นอกเหนือจากที่ผู้ประกอบการกังวลเมื่อสักครู่นี้
ครับ ถ้ามองในภาพรวม นักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์เขามองผลกระทบหลักๆ ใน 3 ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือเรื่องค่าเงินบาทเอง แม้นักวิเคราะห์บางส่วนจะเห็นด้วยว่า การลดธุรกรรมทองคำอาจช่วยลดแรงกดดันต่อค่าเงินบาทได้ แต่ก็มองว่าคงเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น
อ๋อ แค่บางส่วน
ครับ เพราะปัจจัยขับเคลื่อนหลักจริงๆ ยังคงเป็นเรื่องดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุลมหาศาล และก็ทิศทางของเงินทุนเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศเป็นสำคัญ การแก้ปัญหาที่ทองคำอย่างเดียวอาจไม่สามารถแก้ปัญหาค่าเงินบาทแข็งได้อย่างยั่งยืนครับ
หมายความว่าต่อให้จะภาษีทองคำบาทก็อาจจะยังแข็งค่าอยู่ดีจากปัจจัยอื่นอยู่ดี
มีไปเป็นได้สูงครับ ด้านที่ 2 คือ ผลกระทบต่อตลาดการลงทุนและการออมในประเทศ มีความกังวลว่าหากการลงทุนในทองคำมีต้นทุนสูงขึ้น หรือยุ่งยากขึ้น คนอาจจะลดการถือครองทองคำลง
อืม
ซึ่งทองคำเนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ที่คนไทยคุ้นเคย แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นมานาน แล้วอาจจะหันเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น ที่มีความเสี่ยง ความผันผวนสูงกว่า เช่นตลาดหุ้น หรือแม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างคริปโตเคอเรนซีซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่นักลงทุนทุกคนรับได้นะครับ
ก็อาจจะทำให้ภาพรวมความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของคนไทยสูงขึ้น
เป็นไปได้ครับ และด้านที่ 3 คือ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศ อย่างที่พูดไปตอนต้นเลยครับ ไทยอาจสูญเสียความได้เปรียบในการเป็นศูนย์กลางซื้อขายทองคำของอาเซียน ให้กับคู่แข่งอย่างสิงคโปร์
สิงคโปร์อีกแล้วนะคะ
ครับ ซึ่งเขามีนโยบายภาษีที่เป็นมิตรต่อการลงทุนในทองคำมากกว่า โดยเฉพาะการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ GST สำหรับทองคำที่เข้าข่ายเป็นการลงทุน หรือ IPM นะครับทำให้ต้นทุนการซื้อขายทองคำที่สิงคโปร์ต่ำกว่าไทยอย่างมีนัยสำคัญเลย
เรื่องนี้ก็มีมุมมองจากนักวิชาการด้วยใช่ไหมคะ อย่างดรกิติพงศ์จากเศรษฐศาสตร์จุฬาท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ดรกิติพงศ์ก็ให้ความเห็นในทำนองเดียวกันครับว่าเงินบาทแข็งค่ามาจากหลายปัจจัย ไม่ใช่ทองคำอย่างเดียว การไปเก็บภาษีซื้อขายทองคำอาจกระทบความเชื่อมั่นและสร้างผลเสียมากกว่าผลดี
อืม ชัดเจนค่ะ
ท่านมองว่าต้นตอจริง ๆ คือโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัด การแก้ที่ปลายเหตุอย่างการเก็บภาษีทองคำอาจไม่ตรงจุด แล้วก็อาจสร้างปัญหาใหม่ ท่านเสนอว่าทางออกที่น่าจะเหมาะสมกว่า อาจเป็นการผสมผสานมาตรการทางการคลัง กับการบริหารจัดการเงินทุนเคลื่อนย้ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเราลองมองไปที่ต่างประเทศล่ะคะ มีบทเรียนอะไรจากประเทศอื่นที่เคยใช้นโยบายเกี่ยวกับภาษีทองคำบ้างไหมคะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจหลายประเทศเลยครับ อย่างเช่น อินเดีย ซึ่งเป็นตลาดทองคำที่ใหญ่มาก ความต้องการบริโภคสูงมาก รัฐบาลเคยพยายามลดการขาดดุลการค้า ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าทองคำในอัตราที่สูงมากๆเลยครับ
แล้วผลเป็นยังไงคะ เดาว่าคนก็นำเข้าน้อยลง
ผลที่ตามมาคือ กลับกลายเป็นว่าปัญหาการลักลอบนำเข้าทองคำผิดกฎหมาย หรือทองคำเถื่อนมันพุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลยครับ
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ใช่ครับ กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ควบคุมได้ยากกว่าเดิม แล้วรัฐก็ยังเก็บภาษีได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ดี
กลายเป็นสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทนซะงั้น
ใช่ครับ ในทางตรงกันข้าม สิงคโปร์เลือกใช้นโยบายที่ต่างออกไปเลย คือการยกเว้นภาษี GST สำหรับทองคำเพื่อการลงทุนอย่างที่กล่าวไป
ค่ะ
ซึ่งนโยบายนี้แหละครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สิงคโปร์พัฒนาขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำที่สำคัญแห่งหนึ่งของเอเชีย ดึงดูดเม็ดเงินลงทุน แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องจากทั่วโลกเลย
ส่วนเวียดนามล่ะคะ เห็นว่าเข้มงวดเรื่องทองคำเหมือนกัน
เวียดนามมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดครับในการนำเข้าและซื้อขายทองคำทำให้รัฐบาลควบคุมตลาดภายในประเทศได้ใกล้ชิดมาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่ตลาดขาดสภาพคล่อง และก็ไม่ค่อยมีความน่าสนใจในมุมของนักลงทุนต่างชาติ ถ้าเทียบกับตลาดที่เปิดเสรีกว่าอย่างไทยหรือสิงคโปร์ บทเรียนจากประเทศเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า นโยบายภาษี การกำกับดูแลเนี่ยมีผลอย่างยิ่งต่อพลวัตของตลาดทองคำไม่ใช่แค่ปริมาณการซื้อขายนะครับ แต่มันส่งผลต่อสถานะภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีการค้าโลกด้วย การตัดสินใจต้องมองผลกระทบหลายด้านจริงๆอะครับ
เมื่อพิจารณาทั้งความกังวลของผู้ประกอบการ ผลกระทบเชิงมหภาค และก็บทเรียนจากต่างประเทศแล้วเนี่ยคำถามสำคัญก็คือ แล้วมันมีทางเลือกอื่นอีกไหมคะ ที่ธปท.หรือภาครัฐอาจนำมาใช้เพื่อจัดการกับปัญหาค่าเงินบาทแข็ง โดยที่ไม่ต้องใช้มาตรการภาษีทองคำที่ดูจะมีผลกระทบข้างเคียงค่อนข้างมากแบบนี้
ครับ มีข้อเสนอทางเลือกอื่น ๆ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอยู่หลายแนวทางเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยก็คือ การใช้เครื่องมือที่ธปทคุ้นเคยอยู่แล้ว คือการเข้าแทรกแซงในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนโดยตรง
อ๋อ พี่เข้าไปซื้อดอลลาร์ขายบาท
ใช่ครับ การเข้าซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ขายเงินบาทออกมาเพื่อชะลอการแข็งค่า ซึ่งธปทก็ทำอยู่เป็นระยะนะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องขนาดของเงินทุนสำรอง แล้วก็การถูกจับตามองจากต่างประเทศด้วย
แล้วการปรับดอกเบี้ยนโยบายล่ะคะ ช่วยได้ไหม
การปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับ โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยการลดดอกเบี้ยอาจช่วยลดแรงจูงใจของเงินทุนไหลเข้าระยะสั้นได้ แต่ก็ต้องพิจารณาผลกระทบต่อเงินเฟ้อเสถียรภาพระบบการเงินในประเทศด้วย ซึ่งเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากสำหรับกนงหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินครับ
มีทางเลือกอื่นอีกไหมคะ ที่อาจจะตรงเป้ากว่าการเก็บภาษีแบบเหวี่ยงแห
มีข้อเสนอที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้มาตรการทางภาษีที่เจาะจงมากขึ้นครับ เช่น การพิจารณาเก็บภาษีกำไรจากการลงทุนหรือ Capital Gains Tax
อ๋อค่ะ
ซึ่งหมายถึงภาษีที่เก็บเมื่อขายสินทรัพย์นั้นๆ แล้วได้กำไร โดยอาจจะมุ่งเป้าไปที่การเก็งกำไรทองคำในระยะสั้นมากๆ แทนที่จะเก็บภาษีจากการซื้อขายทุกธุรกรรม ซึ่งมันจะกระทบทั้งนักลงทุนระยะยาว และก็ผู้ที่ซื้อเพื่อออมด้วยครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือแยกแยะระหว่างการลงทุนกับการเก็งกำไร
ใช่ครับ และอีกแนวทางหนึ่ง คือการส่งเสริมให้การลงทุนในทองคำเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบของตราสารทางการเงินมากขึ้น
อย่างเช่นอะไรคะ
เช่น สนับสนุนให้คนลงทุนผ่านกองทุนรวมทองคำหรือ Gold ETF ซึ่งเป็นกองทุนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซื้อขายเหมือนหุ้นเลย แต่ลงทุนอ้างอิงกับราคาทองคำหรือลงทุนผ่านสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้า หรือ Gold Futures ในตลาด TFX ครับ
อือหือ
การลงทุนผ่านช่องทางเหล่านี้ มันเป็นการลงทุนในกระดาษมากกว่าทองคำจริง จึงช่วยลดปริมาณการซื้อขายทองคำกายภาพ ที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนโดยตรงลงได้ครับ
สรุปแล้วนะคะจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ข้อเสนอเรื่องการเก็บภาษีทองคำเนี่ย ถือเป็นความพยายามหนึ่งของธปท.ในการแก้โจทย์ใหญ่เรื่องค่าเงินบาทแข็ง ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในหลายมิติ แต่ขณะเดียวกัน แนวคิดนี้ก็จุดประเด็นให้เกิดการถกเถียงถึงผลกระทบที่อาจตามมาอย่างกว้างขวางเลย ทั้งต่ออุตสาหกรรมทองคำที่หยั่งรากลึกในสังคมไทยเรา สถานะการเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาค แล้วก็ภาระที่อาจตกอยู่กับผู้บริโภค นักลงทุนรายย่อยด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือธปท.จะหาจุดสมดุลระหว่างภารกิจหลักในการรักษาเสถียรภาพค่าเงินบาท กับการดูแลไม่ให้กระทบต่อความแข็งแกร่ง และก็ความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมทองคำได้อย่างไร
อืม
เพราะสำหรับประเทศไทยนะครับ ทองคำไม่ใช่แค่สินทรัพย์เพื่อการลงทุน แต่มันยังผูกพันกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อมั่นของผู้คนมาอย่างยาวนาน การตัดสินใจเรื่องนี้จึงมีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่งยวดเลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราบ้างคะ การตัดสินใจของธปท.ในเรื่องนี้ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะสะท้อนแนวทางการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของไทย ในการเผชิญความท้าทายที่ซับซ้อน และก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงการให้น้ำหนักระหว่างเป้าหมายระยะสั้น ในการจัดการค่าเงิน กับเป้าหมายระยะยาวในการรักษาขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็โครงสร้าง